สวัสดีค่ะกลับมาพบอีกครั้งกับรายการไอสัตว์นะคะ วันนี้ก็มาดูความขาวกันอีกแล้ว ก็เอาใจคนรักแมวทั้งหลายนะคะ แมวเนี่ยเกิดขึ้นมาก็เจอมาเลยค่ะโดราเอมอนทอมแอนด์เจอรี่ก็เป็นแมวคิตตี้ให้เกมอะไรก็ไม่รู้วันนี้เก่ามากตั้งชื่อว่าแมวว่าวนะคะ ความเชื่อเกี่ยวกับแมวนะคะ ถ้าจะให้เก่าแก่เลยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของแมวที่อียิปต์ค่ะ ซึ่งเขาจะเทียบแมวเนี่ยเหมือนกับเทพเจ้านะคะชาบูชาบูกันไปนะคะ เวลาที่แมวสิ้นลมแล้วก็จะจัดการทำมัมมี่ให้อย่างดีค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยที่ญี่ปุ่นก็จะมีแมวกวักนั่นเองบ้านเรามีแมวกระโดดเนโกจัมก็ยังมีเรื่องความเชื่ออีกเช่น ถ้าใครก้างปลาติดคอให้เอาเท้าแมวมาลูบคอค่ะ ถ้าไม่มีให้ใช้เท้าโดเรมอนเท้ากาฟิลหรือเท้าทอมแอนด์เจอรี่ลูบไปก่อนก็ได้นะคะ ถ้าเกิดฝนไม่ตกก็ให้แห่นางแมวของขลังเกี่ยวกับแมวที่บ้านเรามีนะคะ ก็จะเป็นลูกกรอกแมวหรือว่ารกแมวที่เขาเชื่อกันว่าใครที่ได้ครอบครองเนี่ยจะร่ำรวย ใต้ฐานก็จะอุดรกแมว เวลาที่แมวหรือสัตว์ชนิดอื่นๆเนี่ยนะคะคลอดลูกออกมาแท้งลูกตกลูกหรืออะไรก็ตามแล้วลูกตาย เขาก็จะจัดการกินซากเข้าไปค่ะ เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้กับสัตว์ทุกชนิด เพราะว่าการที่เขาทิ้งซากไว้เนี่ยมันอาจจะส่งกลิ่นที่จะเรียกให้ผู้ล่าแถวนั้นเนี่ยรู้ว่าเขาอยู่ตรงไหน รกแมวเนี่ยนะคะ ถ้าจะให้ขึ้นชื่อว่าขลังจริงเนี่ยแม่แมวต้องคาบมาทิ้งไว้ให้นะคะ จะไม่กินเข้าไปเขาจะไปเก็บมาแล้วก็จะมาทำพิธีนู่นนี่กัน ลูกกรอกแมวเรียกทรัพย์เบลก็จะไว้เรียกทรัพย์ งานเกี่ยวกับแมวที่เบลจะพาไปดูในวันนี้นะคะ จะเป็นงานที่จัดโดยชมรมผู้นิยมแมวแห่งประเทศไทย แมวไทยแมวไทยแมวไทยแบบไหนวะไปดูเลย ค่ะ และตอนนี้เบลก็มาอยู่ที่งาน Hill's Cat Championship 2012 นะคะ ที่จัดโดยชมรมผู้นิยมแมวแห่งประเทศไทย และก็ที่นี่นะคะที่ชั้น 4 MCC Hall The Mall บางแคก็จะมีทั้งแมวที่มาประกวด แมวที่มาหาบ้าน แล้วก็มีอ c เซสซอรี่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเยอะแยะมากมาย ตื่นตาตื่นใจมากเลยทีเดียวค่ะ ไปเลยไปเลย อันนี้แมวพันธุ์อะไรคะ
ก็เป็นเปอร์เซีย bicolor ค่ะ
นี่ชื่อน้องอะไรคะ
บีเวอร์ค่ะ ค่ะ ตัวผู้ค่ะ
โอ้ยสวยมาก ทำไมถึงเลือกเอาตัวนี้เข้าประกวดอ่ะ
ก็จริงๆตัวนี้ก็ประกวดมาหลายเวทีแล้วอะค่ะ เก็บคะแนน ตอนนี้ก็กำลังจะเก็บตำแหน่ง เลยไม่กี่คะแนนนะคะ
การจะส่งแมวเข้าประกวดต้องเตรียมพร้อมในเรื่องไหนบ้างอะคะ
มันต้องทุกวันในชีวิตประจำวันของเราเลยอะตั้งแต่ตื่นมา หน้าตาต้องสะอาดตลอดอย่างแมวขาวเงี้ย ใต้ตาถ้ามันมีน้ำตาออกมา เราก็ ต้องรีบเช็ด พอเราถ้าเราปล่อยทิ้งไว้อะมันจะเหลือง เป็นคราบอะไรเงี้ย ทุกอย่างก็แบบว่าการเวลาเขาอึเขาถ่ายก็ต้องดูว่ามัน มีคราบอะไรเลอะเทอะหรือเปล่าอะไรเงี้ยนี่คือการเลี้ยงแมวขาวส่วนการกินเนี่ยมันเราก็ต้องให้กิน คือสิ่งที่มีประโยชน์กับเขาบำรุงขนอะไรเงี้ยฟาร์มเราเนี่ยก็จะให้เขาอยู่ห้องแอร์แล้วก็ให้เขาออกมาเจอผู้คน เปิดทีวีอะไรให้เขาฟังบ้างเวลามาประกวดอย่างเงี้ยถ้าแมวไม่เคยออกมามันอาจจะตื่นเต้น
เครียด
ไม่ยอมให้คนอื่นมาจับไม่ยอมให้กรรมการแตะอย่างเงี้ย แต่ว่าแมวบ้านเราก็จะแบบเข้ากับคนได้ค่อนข้างง่าย
แมวขาวมันเลี้ยงยากกว่าแมวสีอื่นเหรอคะ
ก็ยากเพราะว่าบางคนไปเลี้ยงแล้วมันจะเหลืองมันอาจจะขาวดูขาวทั้งตัวจริงแต่พอมาเทียบกับแมวเราอย่างเงี้ยจะเห็นเลยว่าแมวเขาเหลืองกว่ามันอยู่ในแบบชีวิตประจำวันตลอดเวลาที่เราต้องดูแลให้มันสะอาดตลอด
ก็อันนี้เป็นส่วนของแมวเมนคูนใช่ไหมคะหลักเกณฑ์ในการที่กรรมการเขาจะดูแมวพันธุ์นี้เวลาเข้าประกวดอะค่ะเขาจะดูจากอะไรบ้าง
ดูลักษณะโดยรวมค่ะ น้ำหนัก ขน โครงสร้างหน้า
อย่างแมวเมนคูนเนี่ยแบบโครงสร้างที่ถือว่าโอเคดีสวยมันจะต้องเป็นยังไง
จริงๆมันก็ต้องสมส่วนเหมือนแมวทั่วไปแหละค่ะ แต่ว่าในแมวเมนคูนเนี่ยตัวเขาจะใหญ่กว่าแมวทั่วไปอยู่แล้วคือแมวยักษ์
อืม
ค่ะ น้ำหนักถ้าตัวเมียก็น่าจะอยู่ประมาณสัก8 กิโลอะไรอย่างเงี้ย
อย่างถ้าพี่ดูแมวตัวเนี้ยดูแบบว่าสวยไม่สวยอะ
พี่ดูจากความชอบมากกว่าหน้าเรื่องของหน้าตาว่าแบบว่า ถูกชะตาไหมอะไรไหมหน้าตาสมส่วนไหมอะไรไหมอย่างเมนคูนบางคนเนี่ย ชอบแบบหูใหญ่ๆ บางคนชอบแบบกระบอกปากใหญ่ๆหน้าแบบยาวๆหน้าดุๆป่าๆแต่ว่าอย่างพี่จะชอบแบบหน้าแบบเป็นเมนคูนสไตล์หน้าตาแบบน่ารักน่ารักหน้าตุ๊กตาอะไรนี่จะเป็นแชมป์แล้วค่ะ
เหรอคะอันนี้เคยไปแชมป์มา
อันนี้จะเป็นแชมป์แล้วแล้วก็ได้รางวัลที่2ของเอเชียแปซิฟิกแล้วก็ทวีปอเมริกาในเรื่องของสีขนค่ะ นะคะในเมืองไทยก็จะได้อยู่2ตัว
รู้สึกดีได้อุ้มแชมป์ ทำไมถึงชอบแมวพันธุ์นี้อะ
เขา นิสัยดีค่ะน่ารัก ค่ะร่าเริง feel เหมือนเลี้ยงสุนัขแหละคือจะไม่เกเรอ่ะเรียบร้อยน่ารักฉลาด
เราก็เป็นแมวยักษ์นะ
แมวเปอร์เซียเนี่ยทุกอย่างต้องสั้นหมด ยกเว้นขน ตัวสั้น จมูกสั้น หูสั้น ขาสั้น หางสั้น แต่ขนต้องยาว นะฮะ อันนี้คือตามลักษณะของแมว
สำหรับพี่ก่อนการที่จะนำแมวเข้าประกวดพี่ต้องเตรียมพร้อมเขายังไงบ้าง
ก็ต้อง ดูเรื่องอาหารต้องให้อาหารเขากินมากกว่าปกติ เพื่อจะได้สร้างน้ำหนักเขา เขาจะได้ดูกลม ถ้าเกิดแมวผอมจะดูแห้งแล้วจะดูยาวมันจะไม่กลม แล้วก็อาบน้ำ ดูเรื่องขน นะฮะเป็นหลัก
อันนี้เป็นแมวพันธุ์สกอตติชโฟลด์เป็นแมวหูตูบใช่ปะคะ อันนี้เอามาประกวดยังไม่เห็นเลยอ่ะอันนี้ประกวดในรุ่นของอะไรเอ่ย
kitten ค่ะ
kitten นะคะ
โนบิค่ะ
อุ้ยชอบมากเลยอ่ะ
อ้วนไปหน่อย
เหรอแล้ววันนี้กะมาคว้าแชมป์ปะคะ
<laughs> ไม่ได้เอาแบบว่าเอาสนุกสนานพามาพบเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ อันนี้ครั้งแรกปะคะ ครั้งแรกเลยเหรอ
ครั้งแรกของตัวนี้เลย แต่ว่าเคยลงเปอร์เซีย
ชื่ออะไรเอ่ยตัวนี้
ชื่อมิมี่ค่ะ
มีมี
มิมี่
เฮ้ย ทำไมถึงชอบแมวคะ
ก็ชอบทุกอย่างที่เป็นแมวทุกอย่างเลยอะค่ะ ก็คือชอบนิสัยใจคอเขาชอบความขี้อ้อนของเขาเงี้ย
ชอบเวลาเขามาคอเคลียร์
ใช่
8ตัวเวลามันเคยมาคอเคลียร์พร้อมกันไหมคะ
ก็ไม่ถึงกับ8ตัว แต่ก็จะแบบรุมๆแล้วคนนู้นก็แบบจะอิจฉากัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ย จะอิจฉาแบบไปนะอะไรอย่างเงี้ยนี่แม่นะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อกิ่งค่ะ
อันนี้เป็นแมวพันธุ์อะไรเอ่ย
เมนคูนค่ะ ประกวดครั้งแรก
เพิ่งประกวดครั้งแรกเลยทำไมถึงคิดจะเอาแมวเข้าประกวดแปลว่าที่ไม่ได้เป็นฟาร์มเป็นคนเลี้ยงธรรมดา
ค่ะเลี้ยงธรรมดาแต่ว่าซื้อมาจากฟาร์มก็เลยอยากลองประกวดดูอะไรเงี้ยแบบว่าเคยมางานนี้หลายครั้งเคยมางาน pet shop แบบเวลาเขาจัดหลายครั้งก็เห็นแบบแมวประกวดเยอะก็เลยอยากลองมาประกวดบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆวันนี้เรามาเรื่องแมวนะคะ แต่ว่าเห็นว่ามีน้องหมามาก็ซะหน่อยซะหน่อย สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นบูธอะไรอะคะ
เป็นบูธ ของ SOS กลุ่มสานสายใยชีวิตนะคะที่ว่าเราช่วยกันรณรงค์เรื่องปัญหาประชากรสัตว์ในกทมเนี่ยเกิดเยอะมาก แล้วการทำหมันเนี่ยไม่ทันกับการเกิด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมีการรณรงค์ในกลุ่มพวกเรากันเองเนี่ยประชาชนนะคะ ช่วยกันนำสุนัขตัวแม่มาทำหมัน แล้วตัวลูกๆเอามาหาบ้าน น้องใหม่เป็นน้องใหม่นี่มาจากปั๊มน้ำมัน คนเอามาปล่อย ไม่ดีเลยสำหรับประเทศไทย อยากจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันมองว่า มีสัตว์ต้องเลี้ยงให้ตลอดรอดฝั่ง อย่าพอกลัวปัญหาปั๊บเนี่ยเอาไปทิ้งมันไม่ได้ไม่ดีหรอก
ที่เป็นคนที่รู้เรื่องเกี่ยวกับแมวโคราชหรือว่าแมวสีสวาทใช่ปะ
ครับผม
แมวไทยเนี่ยมันจะดื้อโซนและอิสระไม่ค่อยอยู่ติดบ้านเนี่ย จริงหรือเปล่าคะ
จริงๆมันอยู่ที่การเลี้ยงดูครับ ถ้าเราคุ้นเคยทำความรู้จักเขาตั้งแต่เล็กทนุถนอมแล้วก็ให้ความอ่อนโยนเขาเขาจะติดคนมาก แต่ที่บางทีเห็นว่าหนีปราดเปรียวว่องไวอาจจะเป็นเพราะว่าเราไปตีเขาหรือว่าดูแลเขาไม่ดีพอ
ทำไมพี่ถึงคิดว่าแมวโคราชหรือแมวสีสวาทเนี่ยมันมีเสน่ห์อะคะ
จริงๆแมวไทยเนี่ยเป็นแมวที่อ่อนโยนนุ่มนวลแล้วก็เฉลียวฉลาดที่สุดในโลก แล้วก็สามารถดูแลง่ายเพราะว่าเขาเป็นแมวขนสั้น
อ่า
ซึ่งจริงๆเนี่ยแมวเนี้ยในปัจจุบันเนี่ยหายากแต่บางทีคนไทยไม่รู้ค่า ในขณะที่ชาวต่างชาติเนี่ยนิยมแล้วก็ต้องการมากครับผมจริงๆแมวไทยเนี่ยมันเหมือนเป็นสมบัติล้ำค่าของประเทศอ่ะเหมือนเป็นวัตถุโบราณที่ยังมีชีวิตอยู่ถ้าเราไม่ช่วยกันรักษาไว้คิดว่าอนาคตคงหมดและในปัจจุบันเนี่ยแมวโคราชเองเนี่ยเหลือไม่ถึง 1,000 ตัวแล้วในเมืองไทย กลายเป็นว่าไปอยู่ต่างประเทศซะเยอะจุดเด่นของแมวโคราชเนี่ยก็คือเรียกว่าเขาจะเรียกว่าสีดอกเลาสีดอกเลาหรือเรียกว่าเป็นสีเทาเสมอกันตั้งแต่เกิดจนตายมีสีเดียวโดยไม่มีสีอื่นเจือปนนะครับหางยาวเหยียดตรง
คะ
ตาเขียวขนสั้นและหน้าจะเป็นรูปหัวใจถ้าตัวผู้นี่คือจุดเด่นของเขาครับจุดกำเนิดก็คือที่โคราชเมื่อประมาณ500 ปีถึง700 ปีที่แล้วแล้วก็รัชกาลที่2ท่านทรงพระราชทานชื่อว่าแมวโคราชตามแหล่งกำเนิดแต่คนไทยหลายกลุ่มก็เรียกว่าแมวสีสวาทแมวสีดอกเลาครับผมหรือแมวมาเลศกำนันเลย
ชื่อกำนัน
ชื่อกำนันครับ
ผู้ใหญ่ปะ
Silver Tip Blue สังเกตว่าเวลาต้องแสงเนี่ยเขาจะวาวเงินเห็นไหมครับตามเท้าตามอะไร
สวยมาก
นี่คือจุดเด่นแล้วก็ตาเขาจะเขียวขึ้นเมื่ออายุมากขึ้น ครับผมยิ่งแก่ยิ่งสวยอายุเขาก็จะอยู่ระหว่าง15 ถึง 22 ปี
อุ้ยอายุยืนมาก
ครับผม
เมื่อกี้เราดูกำนันมาแล้วนะคะเดี๋ยวโบพาไปดูพวกอบตผู้ใหญ่บ้านกันว่าระดับได้แชมป์ถ้วยพระราชทานเนี่ยจะเป็นยังไง บุญมาก
เนื้อตาเขาจะเริ่มเขียวแล้ว
อายุเท่าไหร่แล้ว
แต่นี่เขาเพิ่งอายุ14 เดือนเองครับ
บางคนเขาบอกว่าเลี้ยงแมวเนี่ยไม่ต้องไปอาบน้ำบ่อยหรอกเพราะแมวมันรักสะอาดอยู่แล้ว
จริงๆก็ มันก็ระดับหนึ่งแต่ถ้าในการประกวดถ้าเราไม่อาบเราสู้เขาไม่ได้ เพราะกรรมการเนี่ยเขาจะดูรู้เลยว่าตัวไหนอาบมาไม่อาบมาลักษณะขนสีขนแล้วก็ผิวหนังสุขภาพเขาถ้าไม่อาบเนี่ยแมวมีโอกาสที่จะเป็นเชื้อราได้ ครับผมอย่างลูกแมวทุกคนเนี่ยเราใช้เนี่ย1 วันเนี่ยจะต้องได้ไข่ต้มอย่างน้อย1 ใบหรือไข่ลวกนะครับแล้วก็จะเสริมด้วยเนื้อวัวโคขุน ไม่มีไขมันให้วันเว้นวัน
ควรจะทำ
วันนี้เป็นเนื้อวัวอีกวันเป็นเนื้ออกไก่ต้ม
โอ้
แล้วส่วนอาหารเม็ดก็จะเป็นอาหารเม็ดพรีเมียมเกรด ที่มีค่าโปรตีนสูงแล้วก็ กากต่ำส่วนผสมจากพืชน้อยครับผม
นี่กินเหมือนพวกเล่นเวทเลยนะคะเนี่ยถ้า
ครับเขาก็จะดีจากภายนอกสู่ภายในขนก็จะมันเงางามแล้วก็อายุยืนสุขภาพดีครับ แมวนี่ห้ามกินอาหารพวกปรุงแต่งรสเลยนะครับ
กิน ห้ามเลยเหรอ
เค็มมากหรืออาหารขนมที่คนกินเนี่ยห้ามไม่งั้นเขาจะเป็นโรคไตหรือเป็นโรคนิ่วง่ายครับราคาถ้าราคาขายคนไทยเนี่ยเกรดสัตว์เลี้ยงนะเกรดประกวดคนไทยนะครับก็จะอยู่ที่ 15,000 บาทจนถึง 20,000 บาท
นี่คือเก็บประกวดแล้วใช่ปะ
แต่ถ้า ใช่แต่ถ้าเป็นเกรดที่เราส่งออกแล้วก็มีเพชรดีกรีในระดับสากลเนี่ยราคาจะเริ่มต้นที่ 50,000 บาทถึง 80,000 บาท
50,000 ถึง80,000 เกือบแสน
ครับผม อย่างบุญมากเนี่ยมี breeder ชาวญี่ปุ่นเสนอให้ผม 200,000 บาทแต่ว่าผมไม่ได้ขายครับคือจริงๆเนี่ยแมวไทยในเวทีโลกเนี่ยถือว่าเด่นนะแต่ว่าไม่มีใครให้ความสนใจหรือคนที่ตั้งใจทำอย่างจริงจัง
ไปเลยเพราะคิดว่าเหมือนมันถูก
ชาวญี่ปุ่น ครับจริงๆไม่ถูกครับเพราะแมวไทยเนี่ย มันก็เหมือนคนไทยชอบของนอกคนต่างประเทศชอบของไทยอะครับ มันจะมีอะไรที่มันเป็น art มัน antique แล้วก็มันก็มี story ของตัวเอง ครับ
การที่เราจะเลือกซื้อแมวอะไรอย่างเงี้ยนะคะควรจะทำยังไง
จริงๆเนี่ยเบื้องต้นเลยนะครับเป็นหลักสำคัญที่สุดเนี่ยคือเราควรไปเห็นฟาร์มเขาด้วยตัวเราเอง ไปทำความคุ้นเคยว่าพ่อแม่นิสัยเขาเป็นยังไง
พวกนิสัยเนี่ยมันสืบต่อกันทางสายเลือดได้ด้วยเหรอคะ
นิสัยเนี่ยสายเลือดมีผลแต่สำคัญที่สุดคือการเลี้ยงดูเลี้ยงแบบเป็นมืออาชีพหนึ่งเลยสำคัญสุดคือเราต้องรักเขาก่อน ถ้าเราจะเลี้ยงระดับสากลเนี่ยจำเป็นมากที่เราจะต้องหาข้อมูล
เดี๋ยวพอออกสื่อไปแล้วก็จะรู้ว่าเอ้ยแมวเนี่ยจริงๆเราได้ราคานี่หว่าคนก็จะอาจจะแบบมองเรื่องการตลาดมากขึ้นแล้ว
ครับในส่วนหนึ่งเนี่ยผมมองว่ามันจะได้สองแง่ แง่หนึ่งเนี่ยถ้าเป็นธุรกิจเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย คนไทยก็จะมีรายได้เพิ่ม สองถ้ามองในแง่อนุรักษ์เนี่ยคนจะหันมาสนใจมากขึ้นเพราะว่าแมวพวกนี้เขาเป็นแมวประจำชาติไทยเป็นแมวของถิ่นไทยแล้วฝรั่งเขารู้จักว่าเป็นแมวไทย และผมก็เชื่ออย่างแรงกล้าว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตคนเลี้ยงแมวไทยต้องอยากได้แมวไทยจากคนไทยและจากประเทศไทย ครับผม
เราได้เห็นเพชรน้ำงามที่คนไทยมองข้ามไป ก้อนโตๆแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาออกบูธ
จ้ะ
ของอะไรเอ่ย
marukan ไทยแลนด์ค่ะ จะเป็นสินค้าของสัตว์เล็ก แล้วก็จะเป็นพวกสุนัขแล้วก็แมวจากญี่ปุ่นเลยสำหรับแมวน้อยนี่จะเป็นด้านนี้เลยค่ะ จะเป็นขนม
ขนมแมวของญี่ปุ่น
แมวไทยก็ทานได้นะคะ เล่นเป็นของน้องกระต่าย แต่ว่าน้องแมวก็เล่นได้ เขาจะชอบลับเล็บ
ที่บ้านมีแมวไหมคะ
มีค่ะหนึ่งตัวเก็บมาจากล้อรถ
เก็บมาจากล้อรถ่
ใช ตัวยังตัวน้อยๆติดมาติดมาแกะออกมาเลย
ติดมา แกะออกมา
ตอนนี้รถพังไปแล้วนะ
ค่ะเราเจอนี่แล้วบูธมหัศจรรย์สอนแมวใช้ชักโครกคนด้วยแมวใช้ชักโครกคนนี่ฝึกยังไงคะ
คร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะครับ คือเราจะใช้อุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยเอาไปวางไว้บนชักโครกวางไว้ที่ชักโครกนะครับ แล้วก็ใส่ทรายแล้วก็ลดปริมาณทรายลงเรื่อยๆ จากนั้นก็ตัดรูที่ 1 รูที่ 2 รูที่ 3 ตัดเนี้ยฮะตัดรูที่ 1 รูที่ 2 รูที่ 3 นะครับ ใช้เวลาทั้งหมดอยู่ราวๆประมาณ 3 เดือนครับผม ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่ว่ารายละเอียดลึกๆเนี่ยเราจะมีคู่มือให้ แล้วก็มี DVD ให้ครับผม
แมวที่อยู่ในคลิปก็คือแมวของพี่เขาเองด้วย
ครับผม เสือน้อยเสือน้อยครับผม
เสือน้อย เสือน้อยถามตรงๆเคยตกส้วมบ้างไหม
ไม่เคยตกส้วมครับผม ในการฝึกเนี่ยมันจะมีขั้นมีตอนที่แบบจะกระโดดให้เขาเคยชินแล้วก็เป็นธรรมชาติครับ ถ้าเกิดว่าแมวที่เคยตกส้วมหรือว่า ไปแบบกระโดดขึ้นส้วมเองโดยที่ไม่มีการฝึกเนี่ยเขาจะตกแล้วเขาก็จะไม่เอาอีกเลยครับ
อย่างนี้ตอนเช้าก็ชุลมุนแย่งส้วมกับแมวก่อนออกไปทำงาน
อ๋อไม่ตอนเช้า <laughs> เขาจะมีเวลาในการอึของเขาอยู่ครับ
ห้ามอือซ้ำเวลาเราอือ
<laughs> อันนั้นก็ต้องแย่งกันเอาเองครับ
ค่ะบูธนี้แจกแมวฟรีด้วย ค่ะทำไมถึงให้ฟรีเลยล่ะคะ
เป็นแมวที่เราช่วยเหลือมาค่ะ เพราะว่าถ้าเขาอยู่ตามข้างทางบางทีอาจจะโดนรถชนหมากัดหรือโดนวางยาได้นะคะ ก็เราช่วยลดปัญหาแมวจรจัดด้วยการทำให้เขาเป็นแมวมีบ้าน
ไม่มีคนเอาไปมันจะไม่กลายเป็นภาระกับที่รักเหรอคะ
อ๋อเราจะพยายามหาบ้านอยู่เรื่อยๆ อย่างเช่นเอาไปลงในเว็บไซต์ต่างๆ ด้วย ในเว็บของโครงการเอง ใน Facebook ของโครงการเอง แล้วนอกจากจะมีกิจกรรมงานที่นี่แล้วเราก็จะมีที่จตุจักรด้วยนะคะ เราจะมีที่จตุจักรเนี่ยช่วงนี้จะเป็นเดือนละ2ครั้ง เสาร์ต้นเดือนและเสาร์ปลายเดือน สามารถไปรับน้องแมวมาอุปการะได้ บริเวณทางขึ้นลงรถไฟฟ้าใต้ดินกำแพงเพชรประตู2ตั้งแต่ 10:30 นจนถึง2 ทุ่ม
ค่ะสำหรับวันนี้ที่เบลพามางานประกวดแมวได้มาคุยกับคนเลี้ยงแมวมากมายเลยทั้งเลี้ยงแมวบ้านแล้วก็เลี้ยงแมวประกวดนะคะ ก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆที่รักแมวชอบแมวกันนะคะไปก่อนไปก่อนโอ้ย แมวทำให้เบลคิดถึงตอน 14 ครั้งเลยที่สมัยยังเลี้ยงแมวอยู่นะคะแต่วันนี้รายการไอสันนะคะ ก็ต้องขอสวัสดีและก็ขอบคุณเดอะมอลล์นะคะ ขอบคุณชมรมผู้นิยมแมวมากเลยที่ให้เราเข้ามาถ่ายแล้วก็สัมภาษณ์ แล้วก็ได้รู้จักน้องแมวสวยๆหลายๆตัวเลยค่ะเอาล่ะเร็วบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย จากฟรีครับ จากฟรีเราไปเลี้ยงทีครับ